สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะฝ้ายช่อง Natcha Channel ค่ะ เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าเมื่อวันที่ 2 มิถุนายนที่ผ่านมานี้นี่เองค่ะ ที่รัฐบาลเปิดขายล็อตเตอรี่หรือสลากกินแบ่งรัฐบาลใบละ 80 บาทเท่านั้นนะคะ บนแพลตฟอร์มออนไลน์ที่เรียกว่าสลากดิจิทัลค่ะ ซึ่งเป็นการขายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังที่ได้รับกระแสตอบรับอย่างท่วมท้นเลยทีเดียวค่ะ ขายเพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้นเองนะคะ สลากดิจิทัลในงวดนี้ถูกขายหมดแล้วเรียบร้อยนะคะ และแน่นอนค่ะว่าใครที่สามารถซื้อได้ทัน ก็มีโอกาสที่จะได้รุ้นรางวัลกันนะคะ และระหว่างรอรุ้นรางวัล หลายคนก็คงจะสงสัยถึงเรื่องของวิธีการรับเงินรางวัล ถ้าหากว่า เราถูกรางวัลจากสลากดิจิทัลบนแอปพลิเคชันเป๋าตังสามารถจะไปขึ้นเงินรางวัลได้ที่ไหนอย่างไร ฝ้ายทำคลิปไว้ให้ดูแล้วเรียบร้อยค่ะ ไปย้อนดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะคะ สำหรับใครที่สนใจในเรื่องของล็อตเตอรี่ 80 บาท หรือสลากดิจิทัล ก็สามารถคลิกเข้ามาดูที่ playlist ตรงนี้ได้เลยค่ะ ซึ่งฝ้ายได้ทำคลิปเอาไว้ให้ดูทุกเรื่องแล้วเกี่ยวกับเรื่องของสลาก 80 บาทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการซื้อได้ทั้งเลขต่างกัน และก็เลขแบบตัวเลขชุดเดียวกันก็สามารถซื้อได้ในราคาใบละ 80 บาทเท่านั้นนะคะ หรือว่าจะเป็นเรื่องของวิธีรับเงินรางวัล เรื่องของการยืนยันตัวตน และเงื่อนไขในการซื้อล็อตเตอรี่หรือสลากดิจิทัล ฝ้ายก็ได้รวบรวมทำคลิปไว้ให้หมดแล้วเรียบร้อยค่ะ มัดรวมไว้ให้แล้วใน playlist นี้ เพราะฉะนั้นคลิกเข้าไปที่ playlist แล้วก็เลือกดูคลิปตามหัวข้อที่สนใจได้เลยนะคะ ต้องบอกว่ายินดีด้วยนะคะสำหรับผู้ที่ซื้อล็อตเตอรี่หรือสลากดิจิทัลได้ทัน ฉบับละ 80 บาท ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนั่นเองนะคะ และหน้าที่ต่อไปของเราก็คือ รอลุ้นรางวัลนั่นเองค่ะ ระหว่างรอลุ้นรางวัลก็สามารถผูกบัญชีเพื่อรับเงินรางวัลได้นะคะ เพราะฉะนั้นวิดีโอนี้ฝ้ายจะแบ่งปันวิธีผูกบัญชีรับเงินรางวัลล็อตเตอรี่ 80 บาท หรือสลากดิจิทัลนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามดูกันเลยนะคะ เผื่อว่าเราจะถูกรางวัลที่ซื้อไว้นะคะ เราก็ต้องเตรียมความพร้อมเอาไว้ก่อนค่ะ ด้วยวิธีการเตรียมบัญชีของเราให้พร้อมที่จะสามารถรับเงินโอนเข้ามาได้ กรณีที่เราถูกรางวัลนั่นเองค่ะ ด้วยวิธีการผูกบัญชีของกรุงไทยเข้าไปบนแอปพลิเคชันนะคะ เพราะฉะนั้น 2 วิธีต่อไปนี้ค่ะ วิธีแรกก็คือ ผูกบัญชีผ่านแอป krungthai next ได้เลย หรือวิธีที่ 2 เราจะระบุเลขบัญชีธนาคารกรุงไทยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งณปัจจุบันมีเฉพาะธนาคารกรุงไทยเท่านั้นค่ะ แต่ว่าในอนาคตไม่แน่เหมือนกัน เขาอาจจะเพิ่มธนาคารอื่นๆมาให้มีความหลากหลาย อำนวยความสะดวกให้กับเราได้มากขึ้นนะคะ ก็ต้องติดตามตอนต่อไปกันแล้วกันค่ะ เรามาดูวิธีการผูกบัญชีกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชันเป๋าตังของเรากันก่อนนะคะ คลิกเข้าไปที่แอปเป๋าตังค่ะ จากนั้นใส่รหัสพิน 6 หลักของเราให้เรียบร้อยนะคะ เช่นเคยค่ะ มาที่หน้าแรกของเป๋าตังแล้วเราก็ให้เราคลิกที่บริการ หรือจะคลิกที่ตรงนี้ก็ได้แล้วแต่สะดวกนะ ของฝ้ายจะคลิกที่บริการนะคะ ตรงนี้ค่ะ มุมล่างขวามือนะคะ จากนั้นก็เลือกที่สลากกินแบ่งรัฐบาลที่ Go ได้เลยค่ะ เมื่อมาที่หน้าแรกของ Go แล้วเรียบร้อย เป็นหน้าแรกของแอป Go ที่เราจะซื้อในเรื่องของสลาก หรือว่าเราจะเข้ามาดูข้อมูลต่างๆ ทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องของสลากดิจิทัล หรือว่าล็อตเตอรี่ 80 บาท ก็อยู่ในหน้านี้ทั้งหมดเลยนะคะ ให้เราเลือกที่มุมล่างขวามือค่ะ อื่นๆค่ะ คลิกที่อื่นๆนะคะ จากนั้นมาที่การตั้งค่าค่ะ เลือกที่ผูกบัญชีรับเงินรางวัลนะคะ ซึ่งผูกบัญชีรับเงินรางวัลเขาก็จะมีให้เราเลือก 2 วิธีด้วยกันอย่างที่ฝ้ายบอกไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำวิธีแรกให้ดูก่อนนะ วิธีแรกเลยก็คือ ผูกบัญชีผ่านแอปพลิเคชันkrungthai next ได้เลย หรือถ้าใครที่ยังไม่มีบัญชีกรุงไทยก็สามารถที่จะเปิดบัญชีได้เลยเช่นเดียวกันนะคะ กรณีนี้ฝ้ายมีบัญชีอยู่แล้วนะ วิธีแรกเลยค่ะก็คือผูกบัญชีด้วยแอปพลิเคชันkrungthai next ได้เลยค่ะ คลิกที่ตรงนี้เลย จากนั้นระบบจะให้เราใส่รหัสพินของแอปพลิเคชันkrungthai next นะคะ เขาขึ้นเป็นเครื่องหมายถูกอยู่บนพื้นเขียวแบบนี้ค่ะ ว่ายืนยันตัวตนผ่านkrungthai next สำเร็จนะคะ คุณสามารถดำเนินการต่อบนแอปพลิเคชันเป๋าตังในขั้นตอนต่อไป เราก็คลิกที่ พื้นที่สีฟ้าด้านล่างเลย ดำเนินการต่อบนเป๋าตังค่ะ เมื่อมาที่หน้านี้นะคะ หน้าผูกบัญชีผ่านkrungthai next ให้เราเลือกเลยค่ะ แล้วก็เลือกเป็นมีบัญชีอยู่แล้วไม่ต้องเปิดใหม่ ถ้าใครที่ไม่มีบัญชีก็สามารถเปิดใหม่ตรงนี้ได้เลยนะ ของฝ้ายมีบัญชีอยู่แล้วนะคะ ฝ้ายจะติ๊กเลือกเป็นวงกลมแรกค่ะ อันแรกเลย เมื่อฝ้ายเลือกบัญชีแรกแล้วเรียบร้อยก็คลิกที่ ถัดไปได้เลยค่ะ เมื่อมาที่หน้านี้เขาจะให้เรานำรหัส OTP 6 หลักมาใส่ในช่องว่างตรงนี้นะ ให้ครบถ้วนทั้ง 6 หลักเลยนะคะ แล้วก็ SMS จะส่งเข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์มือถือของเรา ซึ่งเป็นเบอร์เป๋าตังนั่นเองค่ะ มีเวลา 3 นาทีนะคะ ถ้าหากว่า SMS ของใครไม่เด้งขึ้นมาที่หน้าจอของเหมือนของฝ้ายแบบนี้ก็ให้ไปดูที่ข้อความหรือว่า SMS นั่นเอง ไปดูที่แอป SMS หรือว่าแอปข้อความนะคะ แบบนี้นะ SMS จะส่งมาจากเป๋าตังนะคะ นี่คือข้อความล่าสุดค่ะ ก็ใช้ OTP นี้ 6 ตัวนี้ไปกรอกให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นเขาจะเด้งมาที่หน้ากรุณาตรวจสอบบัญชีที่ต้องการผูกให้ถูกต้อง เพื่อสิทธิ์ในการรับเงินรางวัลสลากดิจิทัลนั่นเองค่ะ ตรงนี้เขาจะแจ้งเอาไว้ชัดเจน เราก็ตรวจสอบให้ถูกต้องค่ะ บัญชีของเราเลขที่บัญชีของเราถูกต้องอยู่แล้วนะคะ เราก็กดที่พื้นที่สีฟ้าด้านล่างยืนยันการผูกบัญชีได้เลยค่ะ จากนั้นเขาจะให้เราใส่รหัสพิน 6 หลักของเป๋าตังนะคะ เราก็ใส่รหัสพิน 6 หลักของแอปเป๋าตังนะคะ เมื่อมาที่หน้านี้ขึ้นแบบนี้แปลว่าเราได้ทำการผูกบัญชีแล้วเรียบร้อยค่ะ มีข้อความแจ้งเตือนบนหน้าจอแบบนี้ขึ้นมาแล้วนะคะ จากนั้นให้เราคลิกที่เครื่องหมายสามเหลี่ยม มุมบนซ้ายมือของเราเพื่อกลับไปที่หน้าหลักของแอปได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีการผูกบัญชีง่ายมากๆเลยทีเดียวค่ะ วิธีแรกก็คือผูกบัญชีผ่านแอปพลิเคชัน krungthai next นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ เรามาดูวิธีการผูกบัญชีวิธีที่2นะคะ ก็คือวิธีของการระบุเลขบัญชีธนาคารกรุงไทยนั่นเองค่ะ ก็ให้เรามาที่หน้าหลักของแอปเช่นเคยนะคะ จากนั้นให้เราเลือกที่ผูกบัญชีรับเงินรางวัลเช่นเคยค่ะ เราจะไปใช้วิธีที่2นะคะ วิธีนี้ค่ะ ระบุเลขบัญชีกรุงไทยนะคะ จากนั้นระบบจะให้เราใส่รหัสเลขที่บัญชีธนาคารกรุงไทย 10 หลักค่ะ เราสามารถกรอกเลขบัญชีลงไปได้เลย เมื่อเรากรอกเลขบัญชี 10 หลักไปแล้วเรียบร้อย กดถัดไปในพื้นที่สีฟ้าด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นเขาจะให้ใส่รหัส OTP 6 หลักเช่นเคยนะคะ เราก็นำ OTP 6 หลักค่ะ มาใส่ตรงนี้ให้ครบถ้วนนะคะ ทั้ง 6 หลักเลย ถ้าหากว่า OTP ของใครไม่โชว์ด้านบนหน้าจอแบบนี้นะคะ ไม่แจ้งเตือนขึ้นมาหน้าจอแบบนี้ ให้ไปดูที่แอปข้อความนะคะ SMS ที่ส่งมาจากเป๋าตังนะคะ ข้อความล่าสุดนะ นำไปใส่ให้ครบถ้วนทั้ง 6 หลักค่ะ จากนั้นระบบก็จะพาเราเด้งมาที่หน้านี้อัตโนมัติเลยนะคะ เป็นเรื่องของการยืนยันการผูกบัญชีรับเงินรางวัลนั่นเองค่ะ รายละเอียดของเราตรงนี้ถูกต้องครบถ้วนแล้ว กดยืนยันการผูกบัญชีในพื้นที่สีฟ้าด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เมื่อระบบเด้งมาที่หน้านี้ แปลว่าเราได้ทำการผูกบัญชีเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีข้อความแจ้งเตือนขึ้นมาบนหน้าจอแบบนี้นะ จากนั้นเราก็คลิกที่เครื่องหมายสามเหลี่ยม มุมบนซ้ายมือเพื่อกลับไปที่หน้าหลักของแอปได้เลยค่ะ เราก็จะกลับมาที่หน้าหลักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เรียกว่า เพียงแค่ไม่กี่ขั้นตอนเท่านั้นเองค่ะ ทั้ง2วิธีไม่ว่าจะเลือกวิธี 1 หรือว่าวิธี 2 ก็ล้วนแล้วแต่สะดวกแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าใครสะดวกใช้วิธีไหนเท่านั้นเองค่ะ เลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ ย้ำว่าปัจจุบันยังคงมีให้ผูกบัญชีได้เฉพาะธนาคารกรุงไทย หรือว่าผู้ที่มีบัญชีกรุงไทยเท่านั้นนะคะ ถ้าไม่มีก็สามารถเปิดใหม่ผ่านออนไลน์ได้เลย ผ่านแอปkrungthai next ได้เลยค่ะ ส่วนในอนาคตอันใกล้ก็ไม่แน่เหมือนกันค่ะ ว่าเขาอาจจะมีธนาคารอื่นๆ เข้ามาเป็นตัวเลือกเพิ่มเติมให้เราอีกก็เป็นไปได้ ก็ต้องรอติดตามกันตอนต่อไปนะคะ เมื่อทำการผูกบัญชีไปแล้วเรียบร้อยก็อุ่นใจได้เลยค่ะ ว่าถ้าหากเราถูกสลากดิจิทัลหรือว่าล็อตเตอรี่ขึ้นมา เราก็จะสามารถได้รับเงินรางวัลอย่างแน่นอนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกวิดีโอที่ฝ้ายจะนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ